ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็สู่เกม Minecraft ครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ ครับ Alpha Build หกครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod เขียนใช้ Block Launcher นะครับ ไม่ใช่ Block Launcher ไม่ใช่ Block Launcher นี่ไม่ใช่ Launcher ดูครับคลิกไม่ได้ไม่ใช่ ไม่ใช่ Block Launcher นี่ครับ เป็นคลื่นน้ำครับ คลื่นน้ำก็ได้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  ทอดครับมันรับบับบุบเป็นไฟสีเหลืองๆบุบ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 กระพริบอยู่ได้ครับ เสียได้อย่างหนึ่งครับเงามันครับ คือเงามันครับเงาแบบนี้เป็นบ่อยๆเสียแล้วครับไม่เห็นเงาผม ไม่เห็นเงาตัวเรา ไอ้น้ำมันครับมีบั๊ก โอ้ยอะไรเนี่ย น้ำมีบั๊ก โอ้มีรอย แบบนี้เลยนะครับ อยากใช้ Block Launcher มันบอกว่า โอ้ยจำได้ บอกว่าบิว หกนี่แหละครับ มัน เพิ่มยานี่ครับ ยาเพิ่มยานี้ ยาตำนานมากเลยครับ นี่แหละครับควายที่ไม่ใส่ต้น กับเพื่อตามปกตินะ หญ้าอะไรต้นไม้อะไรก็ นะครับ ผมมีอะไรแตกต่างกว่านั้นอีกครับ นี่ครับดูขอบขอบดีๆครับ มันจะมีบั๊กเป็นเส้นๆนี่ ตามไม้คุณเห็นชัดเจนเลย เห็นไม่ค่อยชัด อุ้ยบั๊กบั๊กไม่ค่อย นี่ก็ได้ กระเพื่อมกระเพื่อมก็จบเพียงแค่นี้ครับ กดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ